สบายดีพี่น้อง เบิร์ดสุกุสุคนสุบองสุบอนที่เขามาฮับส้มพี่น้อง
พังอยู่อันต้นตอนนั้นงูเห่าน่ะพังอยู่ออกยัง
มันบ่ทันออก
ยังบ่ทันออกมื้อแรงนี่แหละสิออกแม่เอ้ยเฮาหูกันพี่น้องว่า ขอกระซิบพี่น้องแอบซื้อหวยลาวพี่น้องซื้อเลขซื้อเลข บ่ได้กระซิบเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เปิดภาพมาก็เห็นบ่ดาวหันสีพี่น้อง
หลายคนว่าหนาวแต่เฮาน่ะบ่หนาวเลยนะฮะ
ฮ้อนนะบ่ ทางนั้นลูกสาวพี่น้อง
จักหน้อย จักหน้อยเฮาจังสิหนาว
พ่อแม่ขัวข้าวขัว
ว่าข้าวครัวลาบ เนื้อ
<laughs> กำลังสิเฮ็ดหยังนี่ฮะ
กำลังสิลาบเนื้อ
กำลังสิลาบเนื้อพี่น้องถ้าแม่เพิ่นอยากกินลาบเนื้อก็เลยจัดให้จ้าลูกชายเพิ่นคนหั่น
เอามาเลยก็เจ็บแข้งเจ็บขาแล้วบาดนี้ พี่น้องสำแนงกันที่ น้ำแห่งจัง
คนหั่นลาบ เจ็ดลาบเนื้อแบบคมๆ
โอ้ยว่าแต่เฒ่าหยัง เฮาก็เมื่อคืนนี่นะโอ้ย
โอ้ไหมบ่เลยไปจ้าอีแม่
เจ็บ เจ็บตั้งแต่น้องเลย
กิ้งซ้ายก็บ่ไหวกิ้งขวาก็บ่ไหว
บรรยากาศหลังเถียงยังครึ้มอยู่ ลังกะซีกระชากกะซีเหลื่อมๆแม่จักหน่อย
เฮาก็สิเซ็ตน้ำควันกับขัวได้แล้วเว้ย
<laughs> จักหน่อยจักหน่อย
อิ่มบ่ อิ่มบ่อิ่มบ่ปวด
ถ้าแม่ขัวกับขัวพี่น้องขัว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 เดี๋ยว ขัวข้าวคั่ว ข้าวสารเฮาก็เอามาขัวแล้วก็เอาไปตำบัดนี้
ตอนเราเป็นเราข้าวคั่ว
ลูกสาว
แต่ลาบจะค่อย
เอาดีก็จักหน่อยกับมือ
น้องเนยเขาไปส่งอีกแล้ว น้องเนยกับเขาไปส่งอีกแล้ว
อืม
ไปส่งให้เล่นอยู่บ้านพี่น้องจักสิไปนำไซบ่ฮู้เลย เขาเจ้า แม่เขาเจ้าไปส่งไว้
เขาไปส่งเองเขา
เฮ็ดกันแล้วไปพี่น้อง
ลูกสาวหลาเนาะ
เฮาก็ ถ้าอยู่นำเฮาก็ดูแลได้แต่ว่า
มื้ออื่น
ไปทางอื่นก็เฮาก็จนปัญญา
เดี๋ยวข้าว เจอลูกเขา
ลูกเขาเจ้าเขาเจ้าเบ่งออกมาพี่น้องอันนี้
มันมาหลินกะลิ้นมันเมื่อกะเมื่อ
คือถ้าเด็กน้อยมานี่ครับเลี้ยงได้เต็มที่
พ่อแม่เขาเนาะ เฮาก็
แต่ว่าลูกที่เขาเจ้าเป็นคนเบ่งออกมาเขาเจ้าก็ไปส่งไว้ใส่กันแล้วแต่เขาเจ้า
ตามใจเขาแหละ มาหลินกะมา
แม่สิหัวใจพ่อจิงไข่บ่
ใช่บ่
จะเฮ็ดแนวใด
พอแล้วมันดำแห้งเลยนะโอ้คือเหลืออยู่
เมื่อ ถ้า
ถ้าเบิ่งตอน
มาใส่ตู้เย็นไว้กูยังไม่เหี่ยว
แล้วพี่น้อง ตอนปรุง แม่นบ่
บุรี
ลาบขาว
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 มันเพียก็คือสดๆแดงๆ
อืม อันนั้นเราเขาห้องนอนเพียนี่ เอาพี่น้องเฮาก็สิฮู้
เย่
อันนี้เพิ่นสิลาบขาวเพิ่นว่า
ลาบขาวๆเอาอยู่บ่ประกอบนี่
เขาถิ่มแล้ว
ก็ทีมน้องหลีดแล้วอ่ะ เอาใหม่
สบายดีป่ะลุง
โดยลูกสาวหนาวปะ
ไปเตี๋ยวได้มาเถอะวะ
หนาวแรง
ใส่ชูรสใส่ปลาร้าลงไปแล้วก็คั่วคั่วคั่ว
หนาวหนาว ให้ลง
ให้แบบลาบพี่น้องลาบกินมานี่ผักก็เต็มถาดเลย
เหมือนเราไปเบิกหนังทำ
บักทั่ว ผักกาด
เอาอยากนอน สินอน
เมื่อคืนนี้ก็นอนดึกแล้วยังสิไปเบิ่งหนังอยู่
ยาก
พูดนี่แหละขาก็จะถูกนะ
บ่าวดาวเข้าครัวอีกแล้ววันนี้พี่น้อง
ใช้มะกอกนะ
ได้ก็ได้
เอาบ่
กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยใส่ข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่ว ที่เราตำมาหอมๆเลย
ตั้งเลยพ่อตั้งจะหานี่แต่พ่อ
พริก
น้ำมากอกแกงไว้แทน
พ่อที่ผมเหมือนได้
ส่องอันนั้นเด้ส่องอันลุ่มมันบ่มีบ่แม่
คือบ่เห็นว่ะเบิ่ง
ใช้พริกดิบนะ มาซอยไปตอดฉัน
พ่อ
แม่เอาพริกดิบออกมาเลยแม่ พริกดิบเลย ใส่หอมลงไปพี่น้อง
ใส่แล้วก็มาโปะ
ปรุงทุกอย่าง
โปะเด้อ
อันนี้คือลาบซี
ว่าจะดึง
น
ดึงมาจากไข่
ลาบแบบมุนบ่นี่
เออ
พักเขาก็เต็มกระชามเลยพี่น้องเฮ้ยมาเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อแซ่บๆนำกัน อาหารเฮาก็สุดเด็ดเลยซิมแล้วบ่ ใส่ปลาร้าลงไปจักหน่อยหนึ่ง พอ น้ำปลาใส่แล้ว
ใส่
นี่แหละพี่น้องเป็นตากินบ
หากบ่ค่อยอยาก่โสบเลย
ใส่บักนาวบ่ เอาบ่
เอามะนาวพริกหนึ่งก็ได้
สบายดีพี่น้องกินข้าวแรงเลยพี่น้องเลยก็ลาบ เนื้อ เอาเห็นยังแซ่บอยู่ เออ กินกินหิวข้าวเลย
มาเด้อ
เด้อลงก่อนกูเลยเด้อ
ให้ไม่หนีมาเบิ่งนางไม่ได้สิ เดี๋ยวอุ่น
นั่นแม่ดิ
น้ำส้ม กินแล้วแล้วมึงอยากเขา บ่กินอีกบ่
มันเด้อ
ต้มมาม่าอิ่ม แซ่บบ่แซ่บบ่
แบบเลย
แซ่บอร่อยดี เขาเหนียวเหนียว
ดีๆนะไม่มากอยู่แต่นาง
สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อแซ่บๆ กับสีบ่ดาว
สิ้นข่อยแหละ สิ้นข่อยสิ้นข่อย
ขอยำแรงๆเลยพี่น้อง แซ่บ ไม่รู้นับสิ
ไม่เห็นยังก่อย
คือบ่เขามาอยู่ในผีมันหนาว
เด้อ
เขามาเขาก็ห้องเอาแหละ
เขาบอกว่ากันนอน เขาคันเลยเขาก็บอกแบบมะนาว
อืม
มันก็เพลงมุนแค้นมาสิ
แค่มันจะทำไมอ่ะ
จัก หาบ่ หากันยังมัน แชนบ่
เก่านะ
อืม
คนใหม่มาหลอก
ผู้เก่าฮะ บักผู้แซ่บฮะ
กินข้าวแรงกันนะพี่น้องเด้อ
ไว้ยังเขียดพี่น้องเลย
ปลาลาเขียดบ่
น้ำหนาวก็บ่ให้ไปหรอกเบิ่งหนังอยู่
แต่คนเดียวอะ ยังบ่เห็นไพ่คนเนาะ
ตอนนั้นตัวแค่มวยบอก
ให้ทงหน้าเลย เขียนบอกทงหน้าให้ฝนตก
ข้ามไปฟังผุนยุ
จำเดิน นั่นแหละ
ฟังได้
ฟัง
ก็ยาก
เราให้ฟังทางนี้
ทางใต้มันญาติบ่มันห่างคนบ่
เข้ามาเลย เข้ามาแล้ว
อืมสึกดูโดด เป็ด
อืม ไปลูกโดดนั่น ผู้สลาผู้เสียหายบ่เป็นเนาะ
เป็น
เอ๊ะ
รูปเมียเขาก็แม่นเนาะ รูปเมียตัวก็ไม่ รูปใครประแดกฮะ
ผู้ข้าวไงเป็นเคยเลยร้าน
เป็นครูเขาจะอยู่บ่หายเขาอยากสิสอนแบบเจ็บๆไปนะ
บ่
ต้นไป
เบิ่งหน้าแล้วนะ แบบ
อย่ายิ้มนะ
เด็กเนาะ อือหือแซ่บเนาะ เครื่องครบมือ คลิปนี้สิมีแต่ข้าวเย็นล้วนๆคลิปนี้สิถ่ายมันสิบ่มีข้าวเย็น แล้ว
คือลูกโดด
มีแต่เพลงมนต์แคนมาลอง มือแรกอะ
เอียงลงไปทางนี้
เชื่อมันได้ทางนี้
กูแข่งมาแข่งกับคนนี้มิจะผู้บุไปจ้า
สั่งเครื่องเงินไปเรียนเนาะ
อากาศก็ลกมันเบิดต้นฮะ
ปีใหม่บ่ไปปลูกใหม่นี่
อืม
ไม่รู้เพื่อน
วันขึ้นเลยนะ
ไม่ใช่กินนะ
แซ่บเนาะ เดี๋ยวกินกัน
ดีกเนาะเนาะระบริด มาเด้อ หนาวเนาะก่อน จังมาจังเบิ่งหนังมันจบ
รับจะมาเกาะข้างเลย
แซ่บดีเนาะ
เพชรตัวใด โคตรมันอยากมาเก็บ
โดด
ใครบอกเขา
เอา เฮ็ดแห้ง คือดูค่ะ เฮ็ดบ่แม่
ตัว เผ็ดแห้งเผ็ดแห้ง เผ็ดตัวใด ตัวกินมัน เผ็ดครึ่งเดียวเท่านั้น
น้องลีกับบ่ได้เข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ฝนตก หนาวเลย
ครูเขาก็บ่มาแล้วเขาก็ด่า
แถวเขตเฮาน่ะอุณหภูมิอยู่ประมาณ10องศาถือว่าสุดๆแหละ
กำลังนะ
ความหนาว
อีดิดอุ่นมาโคตรแน่นี่สักหนึ่ง อุ่นมาโคตรนะแม่ ว้าจะเผ็ด จะเผ็ดตัวใดลูก
หรือลูกโดดครับ
สบายดีพี่น้อง
อื้อหือสุดยอดแห้งพี่น้อง
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ทั้งเป็นหวัดน้ำพร้อม
กินข้าวแล้วเนี่ยก็แม่นไปหรือบ่ได้
ไปแล้ว
อืมนี่แล้วแม่ สบายดีพี่น้อง